ตอนนี้พอเราได้ของดีมาแล้วจากคนไม่เชื่อนะ พอได้ของดีมาแล้วทำไงอ่ะ วางเฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนก็เนรคุณอกตัญญูสิครับ ผู้บรรยายทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ จึงต้องกตัญญูต่อพระพุทธโคดมไง ที่เราเอาธรรมของท่านมาไว้ในใจแล้วโอ้โหมันดีไปสุดๆเลย เราก็ทำเคลียร์ตัวเองให้สุดยอดซะก่อนแล้วก็ นั่นนะครับ ทำให้คนอื่นดูเป็นตัวอย่าง ตอนนี้ในมรรคมีองค์ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมลลคอควายเนี่ยนะ แปลว่าทางเดิน ไปสู่ความเจริญ ธรรมวินัยใดหมายถึงศาสนาใดถ้ามรรค มีมรรคอยู่ในธรรมวินัยนั้น ธรรมวินัยนั้นมีพระอริยบุคคล นับแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์จริงไหมครับ แล้วมีธรรมวินัยใดล่ะที่มีมรรคมีองค์แปด ก็ธรรมวินัยนั้นก็มีอยู่ในพุทธศาสนาเท่านั้น เข้าใจนะ สัมมาทิฏฐิเห็นถูก เห็นถูกของใครของเขาหรือของเรา ถ้าเห็นถูกตามพระพุทธโคดมต้องเห็นถูกตามธรรมที่เป็นจริงแท้วันนี้ถูกอีกหมื่นปีแสนปีถูก นั่นแหละครับสัมมาทิฏฐิ สัมมา สังกัปปะดำริชอบใช่ไหม คิดชอบคิดยังไงอ่ะ คิดไม่พยาบาทเขาคิดชอบ คิดไม่ละเมิด ลูกเมียเขาคิดชอบ พอคิดพูดชอบสัมมาวาจา ไม่เท็จ ขออภัยนะบางคนที่พูดไม่ตรงความจริงนะไม่หยาบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อสี่เรื่อง เนี่ยเป็นสัมมาวาจา เดี๋ยวนี้เป็นไงละครน้ำเน่าโอ้ยพูดกันกระฉูดเลย สัมมาวาจาไม่ครบปฏิบัติธรรมไม่ได้นะ มันต้องไม่เท็จไม่หยาบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะก็ไม่คิดฆ่าสัตว์ไม่คิดเบียดเบียนเขาไม่คิดพยาบาท ไม่คิดประพฤติผิดลูกเมีย สัมมาอาชีวะ อาชีพชอบก็ไม่ผิดกฎหมาย ค้ายาบ้าดีไหมไม่ดี ตอนนี้แน่นคุกแล้วอาจารย์ก็ไปมาหลายคุกเนาะ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีล ต้องไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม เล่นหุ้นดีไหม ไม่ดีผิดธรรมพอหุ้นมันตกก็โอ้ใจเหี่ยวเลยนะบาปก็เข้าแล้ว พอหุ้นมันขึ้นก็โอ้ใจฟูเลยนะบุญก็เข้าแล้วนะ มันบุญบุญฟูฟูแฟบแฟบนี้ก็ไปไม่รอดปฏิบัติธรรมก็เข้าไม่ถึงครับ เพราะฉะนั้น สัมมาอาชีวะต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ความเพียรชอบสัมมาวายามะเอ๊ะเราจะเพียรยังไงมันถึงจะดี หนึ่งบาปธรรมบาปธรรมใดๆที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นใช้สติเบรก บาปธรรมที่มันมีอยู่แล้วอยู่ในใจเนี่ยกำจัดให้หมดไปก็ใช้ปัญญาเห็นแจ้งกำจัดอนัตตา พิจารณาตามกฎไตรลักษณ์ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่มันมีอยู่แล้วในใจก็ให้มันหมดไป ไอ้ความดีใดๆที่มันยังไม่เคยเกิดทำให้มันเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็รักษาความดีให้มันคงอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า ประธานสี่หรือสัมมัปประธานสี่คือเพียงสี่อย่างนี้ดีที่สุด แล้วก็สัมมาอะไรสติ สติปัฏฐานสี่น่ะดีที่สุด นะมรรคมีองค์แปดต้องเข้าสติปัฏฐานสี่นะครับอย่าลืม แล้วก็สมาธิก็สมาธิที่ไปในแนวการเกิดฌาน ไม่ใช่ว่าจะตีกอล์ฟแล้วมันจะลงหลุมนี่ใช้สมาธิอันนี้ไม่ใช่ จะไปยิงเข้านี่ต้องมีสมาธิอย่างนี้ไม่ใช่ต้องสมาธิที่ดำเนินไปตามแนวฌาน ก็สมถะภาวนานะแนวเนี้ย แต่ถ้าใครเข้าถึงฌานนะต้องถอยออกมามันถึงจะ เล่นวิปัสสนาได้ถอยมาอุปจาระมันถึงจะเล่นได้แต่ถ้าชำนาญล่อแค่คณิกาก็ได้ เนี่ยครับมรรคมีองค์แปดก็เดินตามเนี่ย พอไอ้แปดอย่างนี้มาไอ้สัม มาญาณมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับ สัมมาญาณะเนี่ยเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วสัมมาวิมุตติคือพ้นวิมุตติก็นิพพานนะครับ
ครับ
มันก็เกิด เนี่ยมันก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลยเพียงแต่ว่าตั้งตนให้ถูก ศีลสมาธิปัญญาในไตรสิกขาเนี่ยศีลต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแล้วสมาธิมันถึงจะมา เมื่อสมาธิมาปัญญาเห็นแจ้งเห็นถูกตามธรรมจึงจะเกิด แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นผิดแล้วแก้ใหม่แล้วก็เข้าถึงได้ นะครับ เที่ยงเกือบ20แล้วอีกนาทีหนึ่ง ตอนนี้ให้เป็นคำถามดีไหม
ครับ
หรือจะเอาปฏิบัติธรรม ได้ทั้งนั้น
ได้ครับแล้วแต่อาจารย์ครับ
เอาคำถามดีกว่าบางคนค้างอยู่ในใจหลายคนคิดอยู่อาจารย์รู้หมดอ่ะ เอาถามมาอยากจะรู้เรื่องอะไร
ใครจะถามดร.สนองอาจารย์นะครับก็ยกมือขึ้นแล้วกัน
ยกมือแล้วก็ เอาไม้ลอยไป
ไมลอยอาจารย์เจ้าหน้าที่ธรรมบริกรของไมลอยหน่อยนะครับ
เนี่ยเป็นนักบวชเนี่ยดีตรงนี้นะ
ครับ
อยู่วัดมันสัปปายะดีกว่าอยู่บ้านนะ อยู่บ้านเดี๋ยวเห็นไอ้ในครัวก็ทำอะไรหอมๆมาก็เตะจมูกแล้วมันก็ไม่สัปปายะ อยู่วัดดีพอฉันเที่ยงเสร็จแล้วก็ก่อนเที่ยงเลิกไปแล้วก็เลิกเลยนะ ถ้าอยู่บ้านนี่มันไอ้สิ่งยั่วยวนใจมันเยอะ นะความไม่สัปปายะมันก็มีมาก ใครอยากถามอะไรยกมือขึ้นครับแล้วเดี๋ยวไม่ลอยจะไป ไหนไหนยกมือดิ นู่นข้างหลังนู่นเขายกแป๊บเดียว เอาดังๆไม่ลอยมีไหม ได้ยินครับได้ยิน
ธรรมบริกรของไมลอยส่งให้ญาติธรรมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะกำลังไปเอาให้อยู่นะครับ
ยกมือหน่อย เดี๋ยวไม่ลอยจะลอยไป
เอาตอนนี้ใกล้ๆใกล้ๆผมก่อนแล้วกันจะมีคนถามนะครับ
เอาใกล้ๆมีใครถามมั้ง
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
จะถามว่า ธรรมที่ให้
เสียงไม่ออก
คุ้มครองใจตลอดเวลาครับ จะใช้ธรรม ข้อไหนดีครับ
หนึ่งมีศีล ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลาดเอา5 ข้อสองมีสัจจะ ศีลและสัจจะเนี่ยมันทำให้กายศักดิ์สิทธิ์จิตศักดิ์สิทธิ์พฤติกรรมก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วเร่งความเพียร เจริญจิตให้มันมีสติพัฒนาจิตให้มีสติแล้วเอาสติมา กำกับมาให้มันฟุ้ง เนี่ยวิธีแก้ ถ้าทำได้ถูกตรงตามขั้นตอนนี้ก็สำเร็จ
ขอบคุณมากครับ
ว่าไง คำถามนะ ถามว่าเล่นหวยบาปไหม
<laughs>
เมื่อกี้บอกใช่ไหมสัมมาอาชีวะหนึ่ง
ครับ
ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม
ครับ
เล่นหวยผิดกฎหมายไหมก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
เอาผิดศีลไหม
ผิดนะ
ผิดศีล5 ข้อไหมไม่เห็นผิดเลย
ไม่ผิดแต่
แต่ผิดอบายมุขทำ
อบายมุขครับ
เป็นการพนันนะครับผิดบาปครับ
ครับ
ตอบง่ายนิดเดียว
ญาติธรรมท่านใดนะครับต้องการจะถามนะครับยกมือขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ธรรมะบริกรเดินเข้าไป
สองท่านนะครับให้สองท่านนะครับเพราะว่าเวลาเลยนะครับ
นะครับ
ก็ถามว่าคำถามจากเขียนมานะ
เขียนมาก็ได้ครับ
ในมรรคมีองค์8ต้องให้ เข้ากับสติปัฏฐานสี่เช่นไรคือจะเข้ากับสติปัฏฐานสี่ได้ ถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยจิตต้องตั้งมั่นเป็นสมาธิจวนแน่วแน่ แล้วใช้จิตเข้าไม่ใช่สมองเข้า ใช้จิตพิจารณาอารมณ์ที่เกิดอยู่ในจิตเนี่ย มันหนีไม่พ้นกายเวทนาจิตธรรมะ สี่อย่างเนี่ยอะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งในสี่เนี่ยพอมันเกิดขึ้นให้ใช้จิตที่ตั้งมั่นจวนแน่วแน่ตามดู อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเช่นเกี่ยวกับร่างกายเงี้ย มันหนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์มันดำเนินไปตามกฎไตรลักษณ์เมื่อใดเข้าถึงความอนัตตาแล้วมันไม่เกิดปัญญาเห็นแจ้งในกายก็เกิดขึ้น นี่เป็นวิธีทำอย่างนี้ครับ แม่อันนี้ดีมากเลย สังฆทานเวียน